ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
ถ้าต้องการอะไรบอกมาได้เลยครับว่า เกี่ยวกับวัตถุประสงค์นี่การลับกรรไกรนะครับ ที่ผมจะพูดนี้เนื้อหาสาระคือการลับกันคมกรรไกร
อืม อ่า ครับ
วิธีการก็คือหนึ่ง
ซากุไรนะ
สกุไลทั้งซ้ายขวาคือแฉกและแบนนะครับ
ครับ ครับ
สอง คีม
ครับ
สามปากกาจับเหล็ก
ครับ
สี่ห้าหกเหล็กตะไบที่ใช้ธรรมดา
ครับ
เป็นเหล็กตะไบอย่างละเอียด
ครับ
จะเป็นสามสามเหลี่ยมเนี่ยเขาเรียกว่าสามแฉกเนี่ยตะไบสามแฉก
ครับ ครับ
ทีนี้หนึ่งเอาสกุไลมา ขันกรรไกรออกดูนะฮะ
ครับ
สมมุติว่าเราขันออกปึ๊บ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 กรรไกรออกแล้ว ดูนะฮะหลักการออกมามันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ
อืมแยกส่วน
แยกส่วนกรรไกรออกมาเสร็จแล้ว เราเอามาจับกับปากกาจับเหล็ก
ครับ
ดูนะฮะ ตัวนี้เขาเรียกปากกาจับเหล็กเขาเรียก paper paper จับเหล็ก เราก็หมุนเข้าไป เสร็จไอ้ตัวนี้ก็หินลับปัตเตอร์เลียนธรรมดานะฮะดูนะ
ครับ
ทีนี้สมมุติเราจะลับคมเนี่ยนะเราดูนะ
ครับ
เราตั้ง ตั้งเหล็กตะไบนี่ ให้ได้กับกรรไกรที่แนวนอนนี่ในแนวใบข้าวดูนะฮะเราจะถูนะดูนะ
ถูครับ
หนึ่ง สองเหล็กตะไบนี่ถ้าไม่ถ้ามันถ้ามันหลวมเราก็จับให้แน่น โดยใช้ปากกาจับเหล็ก จับอย่างนี้นะฮะ
จับแน่นๆเลยครับ
ให้แน่น หมุนให้แน่นเลยอย่างนี้นะหมุนปึ๊บพอมันแน่นเสร็จเราก็ดูแนวแนวของฟันกรรไกรหรือว่าคมกรรไกรเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ
ถูตามตาม
ใบข้าวเหมือนใบข้าว
โอเค ครับ
ให้ให้มันเป็นใบข้าวดูนะฮะนี่ เราก็ใช้ตะไบธรรมดาเนี่ยถูเนี่ยจับให้แน่นหน่อยแล้วก็หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามแล้วแต่เรา เราจะมองดูว่ามันมัน
จะมีการดันไปด้านเดียวหรือดันถอยอันไหนดีกว่ากัน
ดันด้านเดียวดีกว่า
ดันด้านเดียวนะ
ครับดูนะฮะไม่ว่ากรรไกรจะเล็กหรือใหญ่ก็ตาม
ครับ
ดูนะ
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้รับแล้วเอามาลองดูดูว่ามันชัดละเอียดหรือไม่ดูนะฮะลองดู
ครับ อ๋อเนี่ยครับดูที่กล้องนี้ครับ
อ่านี่ดูนะฮะ
อ่า
ดูความความที่ว่ามันเป็นใบข้าว
อ๋อโอเคเลยนะ
ลักษณะของมันจะเป็นใบข้าว
ครับ
ถ้ากรรไกรมันแหลมไปยังไงก็ให้เป็นใบข้าวแล้วเราลองมา ลากดูกับขนนี่ยังไม่ละเอียดพอเรามีหินละเอียดอีกตัวหนึ่งนี่คือตัวนี้ หินที่เราใช้รับปัตเตอร์เลียนตัวนี้
ครับ ครับ
เราก็เอามาวาง แล้วก็ถูกี่ครั้งก็ช่างหนึ่งสองสามหรือจะถูเหลี่ยม
ครับ
หนึ่ง สอง สามอย่างนี้แล้วก็มาเล็งดู ว่าคมของกรรไกรเนี่ย
ตรงกันใช่ไหม
จะจะตรงกันแล้วก็เป็นรูปใบข้าวเรียวปลายปลายเรียวโคนใหญ่
ตรงตรง โอเคครับ
ใบข้าวเราเนี่ยมันจะ
อย่างนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับอย่างนี้
เสร็จแล้วครับ
อ่าเสร็จแล้วนะครับ
ทีนี้เรามาดูว่าความคมหรือไม่คม
อีกฝั่งหนึ่ง
เราก็มาดู
ทีนี้ทำทำแบบเดียวกันทั้งสองสองฝั่งเนาะ
ครับทั้งสองฝั่งทั้งสองด้าน
ทั้งสองฝั่งทำแบบเดียวกันนะครับโอเค
แต่อีกอันนึงน่ะเป็นกรรไกรซอยฟันปลาไม่ต้องทำเราก็ไม่ต้องไปรับไปอะไรมันอีตรงฟันปลานะทีนี้เรามาดูว่าเอ๊ะกรรไกรมันคมหรือไม่คม
ครับ
เราก็เอามาประกอบกันอย่างนี้นะ
ครับ
สมมุติว่าเรา ถอดออกมาแล้ว รับทั้งสองทาง
อืมเอามาประกบกันนะครับ
เอามาประกบกันอย่างนี้ อันนี้พอมาประกบกันแล้วก็ใช้น็อตขัน เสร็จแล้วเรามาลองดูว่า คมหรือไม่คม อย่างนี้ถือว่าปานกลางเห็นไหมฮะ
อืม
เห็นไหมครับ
อ๋อ
ปานกลาง ถ้าคมที่สุดคือตรงใบข้าวเนี่ยมันจะอยู่ตรงปลาย
ครับ
ปลายของกรรไกรนี่นะ
ครับ
ว่าดูปลายมันนี่จับผมจับเส้นได้จับอะไรมาก็ตาม นี่อย่างนี้ อย่างนี้ ให้ทดลองดูด้วยตัวเองไม่ต้องถามใครหรอก
ครับ
ถ้าเป็นช่างตัดผมแล้วจะจะรู้เองว่าคมหรือไม่คม
ครับ
ถ้าไม่คมเราก็เอามา
เอามา
ขัน แล้วก็ทำอย่างนี้ดูนะเดี๋ยวทำให้ดูทดลองให้ดู
ครับ
ถ้า
ต้องถอดทุกครั้งไหมครับต้องแกะออกทุกครั้ง
ไม่ไม่จำเป็นไม่จำเป็นอันนี้ถือว่าเราเราทดลองถอดแล้วแต่มันก็ประกอบเข้าไปแล้วแล้วก็ลองเอาตะไบนี่ถูอย่างนี้
ครับ
หนึ่ง สองสาม แล้วก็เอาออกมาเล็งดู
อืม
ว่าถ้ามันมีรอยตามมดหรือว่ามันเป็นรอยบินรอยขีดขาดนั่นไม่เข้าไม่คม
ครับ
นะทีนี้
ครับ
จบแล้วกรรไกรเล็กก็เช่นเดียวกัน
ครับ
จะเล็กขนาดถึงขนาดว่า รับตัดตัดหนังนี่ก็เหมือนกันครับเสร็จแล้วครับ
อืม
แค่นี้เองเรียบร้อยเองแค่นี้เอง
เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ ครับขอบคุณมากครับช่างอ้อนครับ
ครับ สวัสดีครับ
ใครอยากจะมาเรียนก็เชิญเลยนะครับ
คือบอกได้ว่า
บอกสถานที่
บอกเบอร์โทรไปศูนย์ แปด แปด เจ็ด สอง หก ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า
บอกอีกครั้งหนึ่งเบอร์โทร
ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สอง หก ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า ดงใหญ่ตา
บ้านดงใหญ่หมู่ที่สิบสาม
หมู่ที่สามตาอ้อนช่างตัดผม
ตำบล ดงใหญ่
ครับผม
อำเภอพิมาย
ครับผม
จังหวัดนครราชสีมา
ครับผม
ที่มีหอระฆัง
ครับผม
ใหญ่ที่สุด
ครับผมอันนี้ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับเยี่ยมมากครับขอบคุณมากครับช่างอ้อนขอบคุณมากครับ